สวัสดีครับร้าน Nada Racing Shop นะครับวันนี้นะครับมาถ่ายน้ำมันเครื่องรถ Mazda CX-5 กันนะครับผมน้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้จะเลือกเป็นตัว Top Tech 4600 5W-30 พร้อมกับน้ำยา ฟลัชชิ่ง engineflush นะครับขั้นแรกนะครับเทน้ำยา ฟลัชชิ่ง ผสมไปกับน้ำมันเครื่องเก่าก่อนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับทำการสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ 10 นาทีนะครับให้น้ำยา ฟลัชชิ่ง เข้าไปทำงานนะครับล้างคราบตะกอนภายในคราบเหนียวต่างๆนะครับแล้วจึงค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกนะครับผม น้ำมันเครื่องเก่านะครับที่ผ่านการ ฟลัชชิ่ง แล้วก็จะทำให้น้ำมันเครื่องครับไหลออกมาจากตัวเครื่องจนหมดเลยนะครับผม เราจะใช้ทั้งการถ่ายออกและก็การดูดนะครับเพื่อให้น้ำมันเครื่องออกหมดจากตัวเครื่องจริงๆนะครับผม และทำการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ลูกค้าเลือกใช้น้ำมันเครื่องเป็นตัว Top Tech 5W30 ขนาด 5 ลิตรนะครับผม เช็คระดับน้ำมันเครื่องให้อยู่ในเกณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะครับตามที่เครื่องยนต์ต้องการ บริการฟรีจากทางร้านครับล้าง Air 4 ฟรีด้วยน้ำยาของ Liquid Moly และบริการฟรีนะครับทำความสะอาดห้องเครื่องให้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับสนใจนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับหรือล้างหัวฉีดนะครับสามารถติดต่อได้ตามที่เบอร์ด้านล่างหรือมาตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ